สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert ครับและแล้ววันนี้ครับทางฝั่งของ highhot นะล่าสุดได้ออกมาโพสต์แจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตใน Facebook ของเขาครับทำให้เรานะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งครับของเรื่องที่เกิดขึ้นฟังจากฝั่งของ highhot กันบ้างว่าเป็นยังไงเพราะดูท่าทางค่อนข้างจะพูดได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ highhot พูดมาจริงนะครับสิ่งที่เราได้รับทราบมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่จริงไม่หมดครับและวันนี้เรากำลังจะได้ทราบเรื่องจริงอีกบางส่วนจากฝั่งของทาง highhot และบ้าน Whoop บ้างว่าจะเป็นยังไงอ่ะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ
ภาพที่เราจะได้เห็นเนี่ยมันเป็นภาพจังหวะสั้นๆ ตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแล้วนะฮะลองดูครับ นี่ที่วงอยู่เนี่ยคือนักร้องแรปเปอร์นะฮะชื่อนาย jahman ครับ
และหลังจากที่เมื่อ2วันที่แล้วครับมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยคงจะเห็นกระแสที่มาแรงกันมากในโลกอินเทอร์เน็ตที่มีภาพแก๊ง Whoop ครับ highhot jahman และชาวแก๊งเนี่ยถูกตำรวจเรียกจับตัวขึ้นไปในข้อหาที่ไปมีเรื่องไปฟันวินมอเตอร์ไซค์แขนเกือบขาดครับในเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยทางโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้ออกมาเรียกได้ว่าวิจารณ์นะแล้วก็พูดถึงข้อคิดเห็นของตัวเองกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามครับทีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นเลยว่าทางฝั่ง highhot และฝั่งแก๊ง Whoop หรือว่าฝั่ง jahman ที่โดนจับตัวไปเนี่ยเขามีเรื่องอะไรจะพูดมีอะไรจะมาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างฮะและในที่สุดนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทาง Facebook ของทาง highhot ครับก็มีการออกมาขยับเขยื้อนโดยการแจกแจงเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบให้เราได้ฟังกันแล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายจากทางมุมของ highhot ให้ทุกคนได้ฟังกันครับว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไงเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากป้าขายหมูปิ้งกับทางบ้านของแก๊ง highhot เนี่ยครับเขามีเรื่องกันมาประมาณปีกว่าแล้วครับเรื่องที่มีกันคืออะไรเรื่องที่มีกันคือหน้าบ้านของแก๊ง Whoop เนี่ยครับจะมีป้าขายหมูปิ้งเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตลอดเวลาครับเลยต้องทำให้แก๊ง Whoop เนี่ยคอยมาเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ของป้าที่มาจอดเลยเกินเข้ามาในที่ของบ้านเขาเนี่ยคอยมาหยิบเอามอเตอร์ไซค์ออกไปวางฝั่งอื่นเพราะว่าต้องเอารถเข้าออกจากบ้านแก๊ง Whoop นะฮะเรื่องราวเนี่ยมีอย่างนี้มาตลอดครับจนกระทั่งวันที่เกิดเรื่องครับผมป้าขายหมูปิ้งเนี่ยก็ยังขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของแก๊ง Whoop เหมือนเดิมครับก็เลยทำให้ทางแก๊ง Whoop เนี่ยตอนเช้าจะเอารถออกจากบ้านณเวลา 9 โมงเช้าครับก็ได้พยายามเอามอไซค์ของป้าเนี่ยขยับออกไปจากหน้าบ้านแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนป้าเนี่ยรออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับแล้วก็ได้มาทำการมีปากมีเสียงกันว่าจะมาขยับรถของป้าทำไมป้าก็อยู่ตรงนี้มาตลอดทางฝั่งแก๊ง Whoop เนี่ยก็บอกไปว่านี่มันบ้านผมนู่นนี่นี่นั่นมีปากเสียงกันเล็กน้อยนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยฝั่งแก๊ง Whoop ก็ได้บอกไปว่าโอ้โหถ้าจะทำตัวอย่างเงี้ยไม่น่าโตมาเป็นผู้ใหญ่ได้เลยนะป้าทำให้ตรงนั้นเนี่ยสุดท้ายทะเลาะกันแล้วแยกย้ายกันไปก่อนครับผมทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปครับทางป้าเนี่ยได้พาพี่วินและญาติผู้หญิงครับมาที่หน้าบ้านแล้วก็มาเรียกแบงค์หรือว่าทางแก๊ง Whoop เนี่ยลงไปเคลียร์ก่อนที่จะได้ด่าทางแก๊ง Whoop ครับทางแก๊ง Whoop เนี่ยก็ได้บอกว่าป้าครับป้าจะให้ผมมาขอโทษใช่ไหมป้าก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ความขอโทษมึงอ่ะไม่ต้องหรอกวางกองไว้ตรงนั้นน่ะแหละแถม หลังจากนั้นครับผู้หญิงที่มากับป้าเนี่ยก็ได้ชี้หน้าทางแก๊ง Whoop แล้วก็บอกว่าเนี่ยนักเลงนะเนี่ยพวกมึงเนี่ยเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ได้แยกย้ายไปนอนอีกครั้งหลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยมีแท็กซี่ครับแท็กซี่ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาช่วยแยกกลุ่มนั้นให้แยกกันไปเวลาผ่านไปกว่า1ชั่วโมงครับก่อนที่พ่อของ highhot เนี่ยจะเป็นคนมาตามทุกคนบอกว่าเฮ้ยมีเรื่องใหญ่แล้วที่หน้าบ้านเนี่ยป้าขายหมูปิ้งเนี่ยพาลูกชายและพวกของเขากว่า 4-5 คนเนี่ยมารออยู่หน้าบ้านท่าทางจะเป็นวินนะอีก 2-3 คนทีนี้เนี่ยหลังจากที่ออกมาหน้าบ้านครับก็จะได้เห็นว่ามีผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยตะโกนบอกว่ามึงเนี่ยติดคำขอโทษแม่กูนะพร้อมทั้งชี้หน้า highhot แล้วพูดกับมึงว่ามึงด่าแม่กูเหรอก่อนที่เพื่อนของเขาเนี่ยนะครับเพื่อนของฝั่งป้าขายหมูปิ้งจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้สุดท้ายนั้นผู้ชายเสื้อฟ้าครับก็จะเปลี่ยนไปชี้หน้าจากชี้หน้า highhot ไปชี้หน้าแบงค์แทนแบงค์เนี่ยก็คือคนที่ล้อกับป้าตลอดเวลามาครับทั้งสองฝั่งนี้ก็จะมีปากเสียงโวยวายกันก่อนที่ทางเจมส์ jahman ครับก็จะออกมาแล้วก็บอกว่ามึงเป็นควยอะไรมึงจะมาทำไมกันเยอะแยะพร้อมทั้งตั้งโวยวายนะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยตะโกนกลับไปหา jahman ว่ามึงจะเสือกอะไรพ่อของ highhot เห็นท่าไม่ดีครับก็เลยได้ทำการมาแยกเจมส์ดึงเจมส์เข้าไปในบ้านก่อนหลังจากนั้นเนี่ยคนที่มาโวยวายอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับฝั่งแก๊งของป้าขายหมูปิ้งเนี่ยก็ได้ทำการเดินอ้อมหยิบขวดน้ำแล้วก็ปาเฉี่ยวหัวของ jahman ไปครับหลังจากที่ปาขวดน้ำเฉี่ยหน้าเจมส์ครับคนที่ปาขวดน้ำเนี่ยก็ได้บึ่งเข้าไปหาเจมส์เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องชุลมุนเกิดขึ้นครับส่วนพี่วินที่ชี้หน้าเจมส์คนแรกเนี่ยก็ได้เข้ามาต่อยหัวแบงค์แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องมารุมมาตุ้มขึ้นเกิดการชุลมุนรุมกระทืบกันเกิดขึ้นครับผม highhot บอก highhot ไม่เห็นแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จากข่าวที่ได้ฟังมาเนี่ยคือคนที่มีเรื่องกับเจมส์ที่โดนฟันเนี่ยครับเขาบุกปรีเข้าไปในบ้านของแก๊ง Whoop และพยายามจะต่อยเจมส์ครับณตอนนั้น jahman ของเราเนี่ยถือดาบซามูไรไว้อยู่แล้วและเห็นว่าทางฝั่งพี่วินเนี่ยกำลังบุกเข้ามาในบ้านและจะมาต่อยเขาง้างหมัดจะต่อยเขาครับทำให้ jahman เนี่ยฟันเข้าไปที่แขนของพี่วินสุดท้ายแล้วพี่วินถึงแม้จะโดนฟันก็ตามครับเขาไม่หนีไม่ถอยครับบุกเข้ามาในบ้านจนจะขึ้นไปที่ชั้น2อยู่แล้วครับเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นที่บันไดนะพี่วินเนี่ยก็ยังขึ้นไปตามไปที่บ้านถึงแม้จะโดนฟันอยู่ดีทางเจมส์ทาง jahman เนี่ยก็เลยได้ทำการฟันต่อไปอีกหลายครั้งจนสุดท้ายแล้วตัดกลับมาที่ทาง highhot ครับ highhot เห็นว่าทุกคนเนี่ยผงะแล้วก็ถอยไปจากบ้านครับถอยไปจากบ้านเพราะมีกองเลือดเดินตามมาตอนนั้นเนี่ย highhot บอกว่า highhot ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางเจมส์ทาง highhot ได้ทำการเรียกตำรวจกันเลยว่าให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาซะเข้ามารับตัวเขาไปเพราะเรื่องเนี่ยถ้าจะแย่อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ค่าขนมค่าน้ำมันเรามาตัดคลิปอย่างนิโก SA นิโก SA อย่าลืมไปติดตามกันได้ครับขอขอบคุณมากๆเลยครับในระหว่างที่พวกแก๊ง Whoop กำลังรอตำรวจมาเนี่ยครับก็ มีทางฝั่งแก๊งวินเนี่ยเข้ามาถล่มบ้านของเขานะครับสุดท้ายก็เป็นภาพที่เห็นครับผมอย่างที่เราได้เห็นกันว่ามีตำรวจเนี่ยมารับตัว highhot ไปครับผมทีนี้เป็นยังไงล่ะครับเนี่ยคือเรื่องราวจากฝั่ง highhot คุณฟังเรื่องราวจากฝั่ง highhot ไปทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องทั้งหมดเนี่ยมีต่ออีกนะครับแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปอ่านต่อกันได้ในเฟซของ highhot ได้เลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกง peace